ผมตั้งใจทำคลิปส่งให้น้องๆที่เขาอยู่ชายแดนนะไม่ได้ส่งให้ตนดู แผ่นดินนี้คือแผ่นดินที่กูเกิด มึงอย่ามึงอย่าคิดล่วงล้ำมาทำลาย พิมพ์ไปมั่ว พูดไปเรื่อยไอชิบหาย ยำยีปัจจพีกู ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด รู้สึกความสามารถขับไล่ นี่คือครับ สวัสดีครับ uncle ผมไม่รู้ว่า uncle เป็นคนไทยหรือเปล่านะครับแต่ว่าไปชายแดนกับกู อย่าเอาคอนเทนต์ ไม่ได้ไปซ่องแลแล้วนะถั่วแบบ อืม ไม่ใช่หน้าที่ผมนะที่ต้องไปส่งแลเนาะเออ รู้สึกมีตนคนเดียวนะ ผมทำคลิปด้วยความตั้งใจถ่ายยากผมก็ถ่าย ผมตั้งใจทำนะไม่เชื่อไปแลนะอ่ะถ้าเตินไม่ชอบว่าผมทำคลิปแบบนี้ผมทำเพื่ออะไรผมเป็นคนใต้คนนึงครับที่แบบ รักประเทศไทยแล้วก็ รักน้องๆทหารเอ็นดูน้องๆน้องๆที่เขาอยู่ชายแดนเนาะ ส่วนเตินอยู่บ้านนะเตินไม่ได้มีอะไรที่จะแบบ uncle เตินเตินไม่รู้ฟังไทยรู้เรื่องนะแต่ว่านะผมก็พูดแบบนั้นให้คนไทยฟังนะเออก็คือแบบว่าเตินไม่ต้องเป็นห่วงนะไปชายแดนกับกูไปแน่ครับนะเดี๋ยวถึงพัดนี่ผมนี่อ่าแลกองทัพบกครับนะอืมนะข้างบนหัวนี่ก็ไทยนะนี่ก็ไทยนี่ก็ไทยนี่ธงชาติไทยนะ uncle นะไม่ใช่ไม่ใช่ของเขมรนะส่วนซับนะนี่ดูตอนแรกนี่เสื้อผมนี่ แลผมใส่ทุกวันเลยอะ ผมใส่ทุกวันเลย uncle นะนี่กี่ตัวนี่ uncle uncle แลที่เออนะนี่ตัวหนึ่งที่ uncle จะได้รู้ว่าที่ uncle อาจจะงงงกับความเป็นไทยของผมใช่ไหมว่ากองทัพบกเก่าเหมือนกันนะ uncle นะเดี๋ยวพอถึงเวลาเขาเรียกก็ต้องไปอยู่แล้วตนไม่ต้องมาเป็นห่วงนะส่วนตนจะว่าไปชายแดนตนนะ uncle แต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตนเอ่อเขายังเอาอยู่เลยไหมนะเออนะเออ uncle ถ้าเป็น uncle ผมไม่รู้ uncle เป็นคนไทยหรือเป็นคน ฝั่งนู้นหรือว่าเป็นสายลับมาพิมพ์แบบนี้ สงสัยสงสัย uncle นี่แกเป็นสายลับทุกคนนี่สายลับสายลับมาจากฝั่งนู้นนะฝั่งขแม เออ uncle นะไม่ต้องห่วงผมนะผม รักชาติรักแผ่นดินอยู่แล้วนะผมทำคลิปทุกคลิปผมตั้งใจทำถ่ายยากด้วยเตินทำไม่ได้แหละเตินมาขบผมนั้นเอ้ยเตินมาขบออกจะไม่ใช่หมาที่ uncle นี่ไม่ใช่หมาที่นั่นเออนะเตินแลผมก่อนนะเตินไปดูคอมเมนต์ว่า พิมพ์แบบเตินนั่นมีกี่คนผมก็ตกใจเหมือนกันผมคิดว่าสายลับมาพิมพ์ว่ะคิดว่าคาเมนึกว่าพวกคาเมมาพิมพ์ว่ะ ไม่รู้คนไทยหรือเปล่านะคิดคิดแบบนี้ผมว่าอืม ผมตั้งใจทำคลิปส่งให้น้องๆที่เขาอยู่ชายแดนนะไม่ได้ส่งให้ตนดูนะผมก็มีพอมี เอฟ ซี อยู่มั่งแต่ว่า เอฟ ซี ผมก็ประมาณสักเกือบสามแสนนั่นแหละนะ uncle นะเออทุกคนทุกคนลองแลที่ว่าแกเป็นคนเอ่อ uncle นี่คนไทยเปล่าไม่รู้นะฝากไปแลกันด้วยนะเออบอกแกแค่นั้นแหละผมต้องการให้น้องๆรุ่นใหม่เขารักชาติรักแผ่นดินเหมือนผมนั่นแหละรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะ แค่แบบว่าส่งกำลังใจให้น้องๆที่เขาอยู่ชายแดนไม่ได้ส่งให้เตินนะเตินเตินไม่ใช่ส่งให้ uncle นะ uncle นะเออถ้า uncle uncle ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง uncle ก็ไปให้เพื่อนเพื่อนข้างๆมีเพื่อนไทยหรือเปล่า uncle ไปให้เพื่อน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 ฟังให้นะเออไปชายแดนกับกู อย่าเอาคอนเทนต์อืมนะโอเค uncle นั่นแหละผมบอกเตินแค่นี้พูดไปไม่รู้ตอนฟังไทยรู้เรื่องไหมแต่ผมคิดว่า ฟังไม่รู้เรื่องก็ให้คนข้างๆฟังให้แล้วนะอืมผม คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์รักประเทศชาติ นะอืมส่วนเตินผมก็ว่าน่าจะรักแหละนะแต่ว่า รักประเทศคาแม ไปแล้วคนนั้นนะทุกคนขอบคุณมากทุกคนที่แบบ คลิปนี้ คลิปเนี้ยที่แบบทุกคนมากด คอมเมนต์เกือบพันไปเนาะ ขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ขอส่งกำลังใจส่งไปให้น้องๆที่อยู่ชายแดนด้วยครับนะสู้ๆครับผมนะให้มันจบที่รุ่นเรา นั่นแหละแค่นั้นนะ uncle นะ